โอ้ โอ้ย อากาศยังเย็นๆครับสวัสดีครับมาเล่นกับช่างกรุงครับโอ้เที่ยงแล้ว เดี๋ยววันนี้กินข้าวกับช่างกรุงหน่อย มาหากินข้าวกับช่างกรุงครับ ไม่ค่อยได้กินด้วยกัน หลายวันแล้ว อ้าว ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมดนี่ อยู่ไหน
ทำไมเยอะ
ฮะ
ทำไม
โอ้กินข้าวกินด้วยกินด้วย
มาแล้ว
เอา
มา
อู้
น่าอร่อย
โอ้โอ้โอ้กินข้าวก่อนครับ
กำลังเริ่มกำลังเริ่ม
กำลังเริ่มใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนั่งกินข้าวก่อน มาครับ เอฟ ซี กินข้าวด้วยกันครับ
มาตามมาเลย พอ
เอฟ ซี กินข้าวเที่ยงด้วยกัน โอ้โหดูสิอาหาร
อาหารอีสานเป็นหลัก
แห ม อู้ ปลาดุกย่าง
ไก่ย่าง
ส้มตำแล้วก็
อืม ไอ้นี่
ไอ้
น้ำตก
น้ำตก
ลูกชิ้น
น้ำตกครับเปิดแฟลชแต่หัววันเลย
เปิดทำไมอ่ะก็มองไม่เห็นเหรอ
<laughs> กลัวมองไม่เห็น โอ้ช่างกรุงนี่ เนี่ยรู้สึกว่ามีน้ำมีเนื้อ
ใช่ไหม
แต่ช่างตาลนี่ไม่ต้องห่วงหรอกน้ำเนื้อนี่มาเต็ม น้ำหนักร้อยกิโล
ร้อยร้อยกว่าแล้วจะสองร้อย
ร้อยกว่าแล้วใช่ไหม โอ
เบาหวานความดันเพียบ
้ เพียบเลยใช่ไหมแต่ไม่เคยวัดไม่เคยตรวจ
เดี๋ยววัดเดี๋ยวก็รู้สามสิบปีเดี๋ยวรู้เดี๋ยวอายุสามสิบปีเดี๋ยวมันรู้
อืม <laughs> อายุสามสิบเดี๋ยวก็รู้ใช่ไหม
อืม
โอ้ อร่อยครับอร่อย เอฟ ซี กินข้าวด้วยกันครับวันนี้กินข้าวกับช่างกรุงครับ
ครับอาจารย์มา
เออ นะ
เอาตักให้ ตักให้อาจารย์ชายเลย
เออไม่ใช่ธรรมดามีคนตักข้าวให้กินอีก
ไม่ธรรมดามีคนตักข้าวให้กินเหลือแต่จะป้อน
<laughs> ป้อนเพราะป้อนเพราะ
โอ้ เอ๊ะทำไมมาได้จังหวะ
อืม
ฮะ
โอ้วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์บอกว่าจะมากินข้าวกับช่างกรุงใช่
โอ้ มาได้จังหวะพอดีเป๊ะเลย
อ่าในใจคิดว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวกับช่างกรุงหน่อย
อืมมาได้จังหวะตอนเย็นเนาะตอนเย็นเนาะวันนี้เนาะ
อืม ตอนเย็นน้ำชา อ๋อเรื่องนั้นน่ะ
เมื่อวานเมื่อวานหลอกผมให้รอ
มันเป็นปกติ รอที่ไหนไปย้ายเจ้าส้มลายเข้าบ้าน
อืมรอแล้วรออีก
รอเออ
ผมซื้อน้ำชาไว้ตั้งหกหกกระป๋อง
ใช่ไหม
ใช่
เรื่องจริงหรือโกหก
เรื่องจริงครับ ซัดคนเดียวเลยครับ
<laughs> คนเดียวเลย
เป๋เลยครับ
เมื่อวานเชื่อมพุทราผมอุตส่าห์ฟังตั้งนาน
อืม อืม
โอ้โห
มา
อ่ะมา เอฟซี
อืมอืมอืม
กินข้าวกันครับ
มา พี่น้องๆเอ้ยมา
อืม
อืม อร่อยเหาะเลยเนาะ
อืม อือหือ
อืม
กับข้าว
อร่อยนะ
อืม
มาพอดีแต่จังหวะกินข้าวไม่ใช่ธรรมดา
ครับ เดี๋ยวผมกินข้าวกันครับ สวัสดีครับ